Boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการลง The Sims 3 นะครับ อันดับแรกของการลง The Sims 3 นะครับ ต้องมีอีกโปรแกรมหนึ่งที่เรียกว่า µTorrent นะครับ µTorrent นี่โปรแกรมนี้เลย เอาโปรแกรมนี้เลย µTorrent อ่าฮะ ต่อมา ถ้าใครยังไม่มี µTorrent ครับ เดี๋ยวเอาลิงก์แปะไว้ด้านล่างให้นะครับ ดืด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 รอแป๊บหนึ่งอ่ะฮะ <coughs> เข้าไปในเว็บนี้เลยนะครับเข้ามาแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กดเลยครับ กดดาวน์โหลดปั๊บ กดเลย ก็รอมันแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวก็เด้งขึ้นมา รอ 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 ดืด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 อ่ส่วนตัวเกมนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมาเลยโหลดช้าชิบหายเลย อ่ะ ก็ถือว่าดาวน์โหลดได้แล้วกัน ผมก็โหลดจากเว็บนี้แหละ มันก็จะเด้งขึ้นมาปั๊บปั๊บกดปั๊บปิ๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปูแล้วก็จะได้มาเป็นโปรแกรมนี้นะครับอ๋อฮะอ๋อฮะนี่ครับเด้งขึ้นมาพอดี โอ้ย กว่าจะเด้งขึ้นมา ก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จ ก็ได้หน้าตามาอย่างนี้นะครับ ก็ปิดไปเลย ต่อไปตัวเกม The Sims 3 ก็เว็บนี้ครับ แล้วก็แปะไว้ด้านล่างครับทางไป <coughs> ดืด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  ตืดอ้าว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยุ่งอะไรกับกูเนี่ย มาครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ มันจะรวมทุกภาคเลยนะครับ นี่รวมทุกภาคอยู่ในภาคเดียวกันนะครับ ตั้งแต่พ.ศ. 29 อ่ะ กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับ กดเลย กดแม่งเลยนะครับ กดแม่งเลย กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ กดไป ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ กดคลิกปั๊บ และ uTorrent ก็จะเด้งขึ้นมาแบบอัตโนมือเลยนะครับ อัตโนมือ ตรงนี้คือเซฟว่าเราจะลงไว้ที่ไหนนะครับ ให้กดตัวนี้ ในการเลือกที่จะลงนะครับ เลือกเอาก็จะลงที่ไหนนะครับ แต่ผมลงไปแล้ว ก็โหลดปั๊บปั๊บ ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ปั๊บปั๊บ โหลดเสร็จ ปิดไปก็ไม่ใช้อะ เอามาอะไร โหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ที่เราดาวน์โหลดไว้ครับ ผมเซฟไว้ได้ดี นี่ครับ มันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ ให้กด Setup Launch อันนี้ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เลือกที่เซฟ ว่าจะเซฟไว้ไหน ผมไว้ได้ดี Next อันนี้ก็ next ไปเลยครับ next ก็กด install ไปแล้วก็พอเสร็จก็จะกด finish นะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการลง The Sims 3 ได้แล้ว <coughs> เอ้ย นี่ครับ ตัวนี้ ถ้าอยากให้เป็นภาษาไทยนะครับ เข้าตัวนี้ ปั๊บ ก๊อปไปก่อนนะครับ ก๊อปไปก่อน ก๊อป document ไม่ถูกป่าวะ ไป อ๋อ ถูกแล้ว document ทำตามผมเลยนะครับ The Sims 3 ม็อบ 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 แล้วก็อันนี้กดวางไปเลยนะครับ วางก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ เข้าเกมก็จะได้ภาษาไทยเลยนะครับ อ้าว โอ้ ไอชิบหาย อ่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับ